วิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นวิดีโอสุดท้ายนะครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่อง class นะครับ หรือว่า OOP เนี่ยครับ Object Oriented Programming ครับ class ผมก็อธิบายความหมายของ class ก่อนนะครับ class จะเป็นการลดการเขียนโปรแกรมที่มีความซับซ้อนนะครับ ระบุว่าแต่ละคลาสทำงานยังไง ไม่ต้องมาเขียนซ้ำ เมื่อต้องการเรียกใช้ก็เรียกมาออกมาใช้ได้เลยทันทีครับ และก็จะมี keyword ก็คือ ผมจะอธิบายง่ายนะครับ ก็คือ private ใช้ได้เฉพาะภายในคลาสเท่านั้นครับ แล้วก็ public เรียกใช้ได้ตลอดครับ แล้วก็ protect ใช้ได้ภายในคลาสและคลาสที่สืบทอดไป แล้วก็สืบทอด class inheritance สืบทอดคลาสไปใช้งาน แล้วก็การเพิ่มคุณสมบัติที่สืบทอดมาครับ ต่อไปลองดูการใช้งานคลาสบ้างครับ ว่าจะใช้งานยังไงก่อนอื่นก็เปิด Edit Plus ขึ้นมาก่อนเลยครับ ผมจะสร้างไฟล์ชื่อว่า show นะครับ แล้วก็เริ่มแรกก็ include iostream เข้ามาครับ แล้วก็เริ่มจาก class แล้วก็ตามด้วยชื่อ class นะครับ ตั้งชื่อว่า class show ต่อไปก็จะระบุว่าให้มันเป็นแบบไหน ก็คือ public ครับ แล้วก็จะขั้นด้วยโคลอนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นประเภท void นี่ก็จะเป็นเหมือนเป็น method นะครับ เป็นหนึ่ง method แล้วก็ใน method show เนี่ย ผมก็จะให้มันทำอะไร ก็จะให้มันแสดงข้อความว่า hello hello class show ลอง compile ดูครับ มันบอกว่ายังไม่มี main ครับ ถ้าไม่มี main ก็ compile ไม่ได้ครับ ต่อไปก็จะเป็นการเรียกใช้งาน class นะครับ ก็เพิ่ม main ให้มัน ก็จะ เริ่มด้วยชื่อ class ชื่อว่า class show ของเรานะครับ แล้วก็ให้มันเท่ากับ sh ด้วย semicolon แล้วก็เรียกใช้งาน method show ออกมา มันก็จะแสดงข้อความว่า hello class show ครับ ลอง compile ดูครับ นี่ครับ ออกมาแล้วครับ นี่ก็เป็นการใช้งาน class แบบ public นะครับ ต่อไปลองเปลี่ยนเป็น private นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนให้มันเป็นแบบ private นะครับ แล้วลอง compile นะครับว่าได้ไหม ไม่ได้ครับ เพราะ private ใช้ได้เฉพาะภายใน class เท่านั้นนะครับ แล้วอีกตัวนะครับ protect ว่าจะได้ไหม compile ดูครับ ไม่ได้เช่นกัน ก็เปลี่ยนเป็น public เหมือนกัน public ได้ครับ ใช้ได้ เรียกใช้ได้ตลอด แล้ว ลองดูครับว่า ลองว่ามันจะส่งค่าไปได้ไหมครับ ผมก็จะลอง ประกาศตัวแปรออกมาครับ x กับ y ให้เป็น integer นะครับ นี่เป็น แล้วก็จะให้มัน return x บวก y นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ให้มันบวกกัน ให้มัน การตัวแปรซ้ำออกมาให้มันเท่ากับ โชว์นะครับ แล้วก็จะใส่ ตัวเลขเข้าไป 20 กับ 30 20 ก็จะเก็บใน x 30 ก็จะเก็บใน y นะครับ ลอง compile เลยครับ โอ้ อ๋อ ต้องให้มันโชว์มาก่อนครับ ผมลืมไปเลย ได้เลยครับ นี่ครับ 50 แล้ว ถ้าอยากจะเรียกใช้อีก ก็กดตรงนี้มาครับ เปลี่ยนเป็น 32 นะครับ เอาให้มันเป็น 10 กับ 70 ครับ ลองดูครับ ได้ไปแล้วครับ 50 กับ 80 การใช้ class นะครับก็จะง่ายไปนะครับ คือเราเขียน class มา class หนึ่ง เวลาเราจะเรียกใช้งานก็ เรียกใช้มันเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลามาเขียนใหม่อยู่ เราแค่เรียกใช้อย่างเดียว ต่อไปก็จะเป็นการสืบทอดนะครับ สืบทอด การสืบทอด ขอลบตรงนี้ก่อนนะครับ ว่า แล้วก็จะสร้าง class มาอีกหนึ่ง class ให้มันสืบทอด class show ตั้งชื่อว่า show 2แล้วกัน show b class show b ให้มัน สืบทอดจาก class show ผมลบตรงนี้ก่อนนะครับ ใน class show b เนี่ยครับ มันก็จะสืบทอดมาจาก class show นะครับ คือว่า class show เนี่ยทำอะไรได้บ้าง class show b ก็ทำได้เหมือนกัน ลองดูครับ จะได้เห็นภาพ class show b SB ให้มัน ลองใส่พารามิเตอร์ให้มันนะครับ 20กับ20แล้วค่อยมันโชว์ออกมา ลอง compile นะครับ ปุ๊บ ได้มาแล้วครับ ได้มาทั้งที่ใน class show b เนี่ย ไม่มีอะไรเลย แต่เราสืบทอดมาจาก class show นะครับ ผมก็เรียกใช้งานได้เหมือนกัน สุดท้ายก็ นี่ครับ เพิ่มคุณสมบัติที่สืบทอดมานะครับ ในตัวนี้ก็ ให้ผมจะเพิ่ม method ขึ้นมา ตั้งชื่อว่า sub แล้วกันครับ method sub ก็จะมี x กับ y เหมือนเดิมครับ ก็จะให้มัน return x ลบ y ใน class นี้บวกได้แล้ว class นี้เอามาลบบ้างครับ หรือว่าเราจะเพิ่มเป็น คูณหารอะไรก็ได้ครับ เราก็เพิ่มค่าต่อไป แล้วก็เรียกใช้มา นี่ผมจะให้มัน เขียนว่า sum แล้วกัน sum เท่ากับ อันนี้ก็จะเป็น sub เท่ากับ s p dot sub นะครับ เรียกใช้ method sub แล้วก็ส่งพารามิเตอร์ไปมัน 50 กับ 25 ปึ๊บแล้วก็ให้มันแสดงออกมา เป็น sub เท่ากับ แสดงค่า sub ออกมา นี่ครับ การเพิ่มคุณสมบัติที่สืบทอดมาครับ ลอง compile ดูครับ เจอ error บรรทัดที่ 11 ตรงนี้ลืมใส่ปีกกาให้มันครับ ลองใหม่ครับ โอเค นี่ครับ การเพิ่มคุณสมบัติที่สืบทอดมาครับ แล้วทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นการใช้งาน class นะครับ ซึ่งสำคัญมากๆครับสำหรับการเขียนโปรแกรม ก็ลองเอาไปศึกษาต่อยอดกันดูนะครับ นี่ก็จะเป็นเพียงพื้นฐานนะครับ แต่การใช้งาน class นี่ก็จะช่วยย่นเวลาในการเขียนโปรแกรมขึ้นมาครับ คือเราสร้าง class มา แล้วก็เรียกใช้อย่างเดียว ไม่ต้องมามัวเขียนใหม่อยู่